ขนสองนักสัตว์ตอนเดิมเนี่ยพอไมอ่หรอกหลวงสมานบนญิตอดีตอดีตที่ดีกรมป่าไม้เป็นเพื่อนกับหลวงบุเรศสงครามาที่นี่นมาท้าต้อนพิสุนต้อนนี้ทุกคนไปแล้วทีทีวด,ดาสอัยที่จุนมนบอกอายุพันปีและดูเปลือกตูะไรตา,ามลักษณะของกรมป่าไม้แล้วตอนปัจบันที่อยู่นี่บอกแปดร้อยปี กโรโอนไปแน่แล้วมาุูนก่อนก็โวนมะขามไปยี่สิบนี่พ่อไม่เกินพันสี่สี่ห้าออคือออมอย่างนี้นะไปออมอย่างนี้ใหญ่มากแต่ที่หลวงพ่อมาอยู่ที่นี่สองพันสี่ร้อยสัตติกาหนูคงไม่เกิดมั้งเนี่ยเกิดที่ย่างสองสัตตกสัตติกาแม่เกิดยัง,มมดกกยงกับดิเกิดแล้วจีแม่เกิดแล้ว แล้วทีนี้วัดนี้มาเป็นป่าดวงโรงไกรบ้านนี้เขาก็ไม่รู้ไม่มีความเข้าใจทั้งหมดมวัดนี้มีอะไรบ้างเพราะมันวัดนี้สมัยอุงศิลปยาสมัยส้เยมเจสนาลายมหาลาเขาอาจจะสร้างมาก่อนนั้นมีพิาาลาจารยกอยู่ในโบสถ์แล้วที่นี้ก็กอนจะลู่ตนน้ำามไปสิ่นี่ชาวบ้านเขาเลี้ยงลูกไก่ลูกเป็ดเยอะ่อสมัยกายลรับงนานทีนเดียวนก้เดียวมีมาก เขาชอบไปเอาลูกไก่เข้ามากินแล้วก็มาจาับคนมะขามนี่คนมะขามนี่อยู่ในป่านี่มีต้องก็ไพยเยอะถึงที่เขาศบมีก็ไพยเยอะก็ไพรปลาไม่ลวกนะมาจับรงน้ำทำรอกับต้อนพลอยดวงพวงพลมากเลยชาวบ,บ้านเขาออก็ปืนมาหรือลูกซองก็มายิงเหี่ยวเนี่ยยิงไม่ออกเวลาเบนกระปากกระบอกไปที่อื่นมันออก มายิงที่โซนยอดนี่ไม่ออกไม่ได้เขาก็ไม่กลับเขาก็มาไล่เราฟังบอกเอ๊ะโซนกระขามมันจะมีอะไรมั้งเฮ้ยไม่ออกเขาก็ยิงพยายามยิงอยู่หลายนัดมันก็ไม่ออกลูกจะได้ก็เองลูกไห้แต่ยิงไม่ออกแล้วก็เบนไปที่อื่นมันก็ออกแต่ยิงนี่เดียวนกเกี่ยวที่มันเกี่ยวเอาลูกไยเข้ามาสมัยก่อนเดียวกาเยอะเดี๋ยวนี้หมดไปยเนี้ย แต่การละพาศูนย์พันจะทีไหนไม่ไดาเราะ่อครนี้ในน้ํามีปลาในน้ามีข้าวในนา้าปลาเยอะบัดนี้หลังยี่ข้าวกับวัดมาในน้านนาาําจะไม่มีปลาในน้าจะหมดข้าวปลาส้อยปลาข้าปลาซิวจะไม่มีเหลืออย่งนะมัน,น,นเป็นความจริงของผู้จะ่ํานายเนี้ยเลยหลวงพ่อเข้าไปวิจัยก็ไปถามคนมาถามูก็ไปเจอปักมาถาม เอามาแกะดูทุกฝากในต้นเดิมเนี่ยมีชิ้สองเม็ดที่สองหน้าปากเลยก็แตงเม็ดออกมาทูทะลูขางทองลงเส็มเยีงแม่ว่าจอกตุดเหมือนด้วยไม่ได้ประทับทังหมดเราจะนึกว่ามีฝักเดียวว่าได้หลายฝากมาแกะเหมือนกันหมดเรียกว่ามาถามที่สองหน้าปากแล้วมาให้หลวงสมานธุนกิจแล้วก็รวมป่าไม้หลายคนที่เป็นนักวิชาการก็ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นเลย แล้วมาเป็นไปได้อย่างไรเราก็ขอวิเคราะห์วิจัยต่อไป้พ่อก็ขอแรงชักตาไปช่วยค่ะาไปต้นน้ำต้นดอออกต้นคอยต้นลายจึงอยู่นั้นยุกก็ไปเจอแท่นประหารชีวิตนักโทษมีหินหินสมัยเขียวแบบเก่าแล้วมีหลักองหลักหล้วเป็นคือคาเป็นที่ประหารชีวิตนักโทสมัยเมืองพุรสครนี่ เ่อสมัยก่อนเนี่ยองพระราชาสั่งประหารชีวิตนักโทษที่ไปฆ่าเข้ามาก็ใหเ้เประหารชีวิตที่ส่งนอนติคฆ่าเลยก็ตามที่นี่เป็นที่ประหารชีวิตนักโทษแล้วอีกทัานหนึ่งที่จะพานเนี่ยหนูนะหนูรถข้ามาเรียกโพสมั่นหนูจะเป็นประหารชีวิตลามั่งหรือ,อยังไงเราไม่ทราบแต่โพนั่นก็หมดไปแล้วหมดสมัยอทวนประทานเข้ามาจิ้นที่วัดไปยี่สิบสองไร่ ลำน้ำโทนประทานไปหมดนี่ยาวไปอย่างที่สองล้านเป็นที่วัดบัดนี้ก็สงยกให้เวงคืนโขนประทานไปเวลา,าหนูฟังแต่ต้นหน,นูจะรู้ว่ามาถามไปอยู่ที่ไหนพ่อรู้แล้วยตรงนี้เป็นที่ระหานทูก่อนจะประหารเขาต้องบวงสรวงหมอเทพเยยจ้าเทวดาที่นี่แล้ต้องมีเพชฌฆาตสองคนหลังข้างหน้าเวลาฟันจริงๆคือคนหลัง ไอ้คนนะั้นเราสังเกตด,ดูนะไอ้คนสองคนก็ลำมีปีก่อนจบประหารชีวิตของฟังเทศฝังเทศเสด็จย้าก็ให้นักโทษถูกประหารรับอาหารข้าวหวานอยู่นะตาราบางบางนักโทษก็ใจแข็งรับได้ินบางนักโทษก็ไปล้มเรื่อยลายฟังพระเทไมาไดตตัวเองจะต้องถูกประหารชีวิตภายในหนึ่งชั่วโมงนี้เลยก็ประหารเราก็รู้แล้ว เวลาไอ้ประเทศชาติลำเนี่ยมันจะไม่ฝันมันจะลำสวยล่อโนนลออนี่ไปแต่ก่อนที่จะท่าเนี่ยเขาว่ากันว่าผ้าอูกตาอดินอหูอือคาพอดีเลยเราไปน้่มีแค่ปุกติดแน่นวงจาดินอุดหูหรือยังไงเราไม่ทราบนะมันเวลาหลายร้อยสีล้วกแล้วคนหน้าลำเสร็จเนี่ยก็จะปันแต่แล้วไอ้คนหลัง อยู่ในฉากหล้างเนี่ยเป็นทุกข์ทับขาดเลยขาดแล้วก็ขาดลงหลุมเราก็เลิกดูออแรงทับปวดที่หลุมนี้ปวดได้สิบกะะสบแต่มันก็อาจจะมากก็น่าทับตลกทั้งกระดูกเลยหลวงพ่อข้าถือโอกาสมองเป็นกุศลทิศให้เขาหมวนพระสงฆ์องค์เจ้ามาติดกาบางสุกุ์ทีท่ถรงนั้นเสร็จแล้วก็เผา วนบนแจกคนเท่ามาไม่อีก่คนเพื่อผิดควางไว้แล้วกว็เอาท่านหินมาเก็บไว้ถึงมันเป็นป่ามาปัาี้ขมวยลักทั้งหมดเลยเป็นหินเขียวเลยแล้วกว็บอกเพ็งบุศรอนุทิศแห่กาดวงวิญญาณนี้เลยดวงวิญญาณก็พากันไปยคนมะขามต้นนี้ตา,ายไปก็เฉียวและแห้งหายไปเหลือแต่ต้นนี้คือต้อนลูกที่มันเคลนอยู่ตรงนั้น แต่ต้นเดิมน่ะมันอยู่ห่างกันประมาณสามวาแต่ต้นเดิมตายไปแล้วเลยต้นนี้ก็กลายไปบ้างมีเม็ดออกมาเกินสิบสองม้างไมถึงบ้างเลยยังเป็นตุกตาตุกตุนอยู่ทุกเม็ดมีราวประวัติเหตุการณ์มาเราก็มาวิเคราะห์ว่าเขาจับประหารชีวิตเขาต้องบวงสวงผีวระดับวงสวงก่อนมีเครื่องเสียงเวรมีวัวหมูใบสี มีอะไรขับข้าพายามตามประเพณีถี่เป็นข้าเลยทําให้ดวงวิญญาณถึงิทธิ์อยู่นักโทษมาขามนี่ลายเป็นมาขามกายสิทิ์เรียกว่าทิศสองนักตักเยียงวหวกายเกิดที่ในวัดสรงศารตรงนี้เองขอฝากไว้เป็นระดับต้นในเวลาการต่อมาคนมาะานก็เลิกม,มายึดทำครองชนประธานผ่านมาหลังจากนั้น,น,นเลยก็ พวกคนมาทานก็เราก็ขอแรงคูดตรงตาและรัเ,เก็บเม็ดมะขามก็บอกเอ้ยแปลกมากผมขอ้พ่อเอาไปเลียเมย็ดมะขามที่สัตว์เขาก็าไปให้ลูกเขาไปแขวนคอไปแขวนโน,น่นแขวนนี่พอดีลูกเขาของในข้างคนมาทานรถแท็กเ,เตอร์ลดอะไรก็ว่าไปตกจากท่านสองมาลูกสามปวไปีัวดไม่ไปไห ก็ถือว่ามาถามไวยสิกแต่หลวงพ่อก็ไปหมายความว่าจะไปบอกเขามาถามไปยสิกเราไม่เคยบอกใครเพราะเราไม่รู้ไวยสิกแบบไหนคือการใดเน้อส่วนมาถามนี่มันก็เป็นอย่างนั้นมาตัวแบบนี้ก็หลายร้อยปีแล้วต้นเดิมตายอ๋อากหนูไววเป็นพัฒนาศึกษาข้อหนึ่งเมื่อสมัยก่อนนานมาแล้วใครสังจัดดุร้าย,าายมากใครจะไปเอาไม้แยงไม่ได้แล้วสระ น้อาจารย์ทำมาโทษคท่ไปปากใจรดรถระเบิดเลยดุร้ายวิญญาณอักกิฆค่ะกำลังรบกปสงครามในการหนวดเที่ยว 3, ล้วงสารพันเรืองเป็นตนตายกา็กระดุไปนอูสุรกาอยู่กาอยู่ที่นั่นใครจงเอาของไาเอาอ,อ,อ,อีกให้ทางอาจารย์มาไม่ได้อีกลาดอกจันก็กราในเวลาการต่อมานะก็คล้ายอย่างต้นมาค่ะมีการสร้างวัดโพ้ก้าวตน เรียกว่าว e ัดไข่จางจันทร์จึงนั้นพระบาทสมเด็จพระหัวทรงเสด็จทั้งสี่พระองค์มาถวายบำเพ็ญพระราชกุอนมีพระพลไข่สางจัดมาสร้างโบสถ์ขึ้นมาโริสาธิลาก็ตาธงมิตรแล้วทิศสมบู่สอนในการใหญ่เลยวิญญาณทั้งหลายที่เกลียดแคล้งก็หายไปความหลุกร้ายก็ไม่มีเมตตาปรานีต่อกันเลยไม่เบี้ยเหมือนแต่ก่อนมา อันนี้เป็นความจริงที่ผ่านเพราะว่าคุณหอเรียถเป็นโค้ทีไปถวายพระคุณธรูปแล้วที่ส่วนพุทสอนให้สุรกายคนที่ตายกําลังดุร้ายดุมากตายด้วยหน้าผู้ศักดิ์ต้องดุร้ายหัวงแหนมากเหมือนอย่างรถขับไปชนกลางถนนตายแล้วรถกาลังเติดแทนเอาโหแล้วต้องเต่าถนนก่อนดุเนี่ย พอคนชนรถชนตายครับไปสวรรค์ก็มีเหมือนในโยบมาเลงาตัวถึงนี้พอได้มีเล่าทั้นๆาเราเล่เา,เายาวเยอหนูก็อมันด้นอนกันมีเล่าสึ้นศาให้หนูฟังเรื่องวิญญาณเป็นได้บางคนอยู่หัวเมียนนะทะเลาะกันแล้วเคลื่อนกันหูตาพานคืนอรถในผัวนี่เกลียดแค้นมากแล้วก็เมียก็ทะเลาะกันด้วย ทะเลาะกันไปด้วยหัวขับรถไปด้วยเลยไม่รู้จะตัดสินใจยังไงไม่ทราบไม่รู้เรื่องอะไรเราไม่ทราบครับคนสองคนผมนเองเคยมาที่วัดนี้แต่ป่าความเครียดแขนกับภรรยาภรรยาก็เครียดแข่สามีในการพูดสาวเลยก็บอกเล้าสองคนขับทำพวกอะไรเงี้ยอสองคนนี้ตายด้วยกันตายด้วยกันทะเลาะกันมาพุ่งเข้าชนรถติดรอเลยตายจะพูดเลย ดุร้ายมากเลยตรงถนนนะตายย่อมหน้าโพสักถ้าหากว่าผู้หญิงตายยจะโพสักเรื่องทูสาวแล้วต้องไปถีิบ